Liu Bei beat Sun Quan at Yiling, and Wu came under the control of Shu.
เล่าปี่ สามารถเอาชนะซุนกวนที่เมืองอีเหลงได้
But for the mercy of Liu Bei, the Wu's lord and sovereign,
แ ละทำให้ฝ่ายง่อก๊กอยู่ภายใต้การ ควบคุมของ
Sun Quan would have been slain.
จกก๊ก และความ เมตตาของเล่า
It was the best ending Sun Shangxiang could have hoped for in this battle between two people she loved dearly.
ปี่ทำให้ผู้นำและ ขุนนางของฝ่าย ง่อก๊กไม่ถูกประหาร แล้วมันก็เป็นตอนจบที่ดีที่สุดที่เหมาะสมในการต่อสู้ระหว่างคนสองคนที่นาง รักยิ่งชีวิต
Only one enemy remained before Liu Bei. Joining forces with Wu, he decided to participate in a joint attack against Cao Cao,
และตอนนี้ศัตรูเหลือ เพียงหนึ่งเดียวของเล่าปี่ เขาได้ผนึก กำลังกับฝ่ายง่อก๊กเพื่อเข้าร่วม
with Sun Shangxiang fighting alongside the Wu forces at Hefei Castle.
ที่จะพิชิตโจ โฉ โดยแม่ นางซุนฮู หยินได้ต่อสู้เคียง ข้างกองกำลัง
Thinking of her love far off at Hanzhong,
ของง่อก๊ก ที่ ปราสาทเหอเฟย
she approached her final battlefield.
แล้วเมื่อนางคิดถึงความรักที่ฮั่นจงนางจึงไปยังสนามรบสุดท้ายของนาง ตอนนี้ซุนฮูหยิน
Shang Zhang,
อยู่ที่ง่อก๊ก
are you sure? Do you really want to leave Liu Bei behind while you fight with us?
ซุนฮูหยินเจ้าแน่ใจ แล้วหรือเจ้าทิ้งท่านเล่าปี่ไว้เบื้องหลังเพื่อที่จะ มาเข้าร่วมรบกับพวกเรา
Maybe it's not my place to say,
มันอาจไม่ใช่ที่ของข้าที่จะพูดแต่เจ้าจะเหงา
but won't you be very lonely without him?
มากนะเมื่อไม่มีเขา
It doesn't matter that we're apart.
มันไม่สำคัญหรอกที่เราอยู่ไกลกันเพราะ
We will always be connected.
ใจเราเชื่อมถึงกันเสมอ
In my heart, I know that.
ใจของข้า ย่อมรู้ดีและด้วยเหตุนี้ข้าจึงวางใจ
And because of that, I'm fine. I will do what I can to support my lord.
ได้ข้าจะทำให้ดีที่สุดเพื่อที่รักของข้าเล่าปี่ เฮ้อ
You are too romantic for me, sister.
เจ้านี่ ช่างหวานแหววจังนะ
You can count on every one of us to help.
น้องสาว ของข้า เจ้า ไว้ใจได้เลยเรา
You'll see.
ทุกคนจะช่วยพวก
We will build a new land.
เจ้า แล้วเจ้าจะเห็นเราจะสร้างดินแดนใหม่ขึ้นมา
Oh, I see.
โอ้จริงด้วยข้า เห็น
I see it now.
และข้าได้เห็นแล้ว
We don't need heroes anymore.
เราไม่ต้องการ วีรบุรุษอีกต่อไปแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
We have enough of those already. Now I understand what it is that I seek.
ตอนนี้ ข้ารู้แล้ว ในใจของข้าต้องการอะไร ซุนกวนร่วมรบกับเล่าปี่ เพื่อที่จะพิชิตโจโฉเป็นครั้งสุดท้ายนะขอรับสวัสดีท่านจอมยุทธทั้งหลายด้วยนะขอรับมาต่อกันเลย อาวุธธาตุน้ำแข็ง78จัดมาตัวเดิมภารกิจนะขอรับ ภารกิจแรกเปิดประตูเมืองจุดใดจุดหนึ่งภายใน10 นาทีภารกิจที่2ผู้เล่นผ่านจุดนี้ไปได้ไม่มีเวลากำหนด และห้ามลกซุนกับกำเหลงตาย ด่านใหม่เมืองเหอเฟยนะขอรับ เหมือนจะมีกลไกด้วยโอ้โหเอาสิ เฮ้ยอย่าบอกนะนี่เป็นล้อเลื่อนอะ
We shall lay siege to Wei and destroy Cao Cao.
<laughs> ไปกันเลยนะขอรับ ไป ใส่ชุดของฝ่าย โจกกนะขอรับ
This battle will decide Wu's fate.
สีเขียว คันแรกนะขอรับเปิดประตูเมือง มายิงระยะไกลนี่แหละเอาสิก็มาสินะขอรับ ด่านสุดท้ายมันต้องยากแน่ๆเลยอ่ะโอ้โหอะไรกันนี่โอ้ยก้อนหินเดี๋ยวใจเย็นๆท่านจอมยุทธ เอาเด้เข้ามาใกล้โอ้ยโอ้ยโดนก้อนหินช้าก่อนท่านจอมยุทธโอ้โห มายิงเข้าไปโอ้ยโดนอีกแล้วอะไรกันนี่โอ้ย เดี๋ยว เอาดิมาดิชุลมุน โอ้ยโดนตอดโดนตอด นี่ จะทำได้ไหมเนี่ยครบ3ภารกิจนะขอรับด่านใหม่ซะด้วยยันยิงเข้าไปก่อนนะขอรับมา ยิงเข้าไป เอาละเสร็จไปหนึ่ง เหลืออีกเพียบ จึ๊ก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 ลงมา ยิงเข้าไปนะครับ โอ้ยโดนตอดโดนตอดอะไรกันวะ เอ้ยศัตรูมีอยู่ตรงนู้นเอาละเอาละมาดิ แน่ยิงระยะไกลมันบล็อกมันบล็อกโอ้โหมันบล็อก เฮ้ยมาดิมาดิ นี่จอ เกี่ยวหัว ยิงเข้าไปเอาสิเอาติดน้ำแข็งเอาเสร็จ อย่างนี้ก็เสร็จนะครับโอ้แหลมมายังไงเนี่ยตัวเนี้ยฮะ เรียบร้อยโอ้โหมันยังมีอยู่อีกเพียบ เอาไม่เป็นไรจัดการไปเปิดประตูเมืองให้ได้ เปิดประตูเมืองแค่จุดเดียวก็พอแล้วนะขอรับ ยิงเข้าไปยิงเข้าไป โอ้ยโอ้ย ล่วงเอาละยังไงประตูเมือง เร็ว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  ต้องฆ่าให้หมดต้องฆ่าให้หมด เอายังเอายังยังไงต่อ ยังไงต่อต้องพังประตูเมืองใช่ไหม เปิดเพียงจุดเดียวเท่านั้น โอ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นมันชุลมุน <laughs> เอาเร็วเร็วเร็วสิรีบสร้างเร็วเร็ว ตอนนี้เราต้องคุ้มกันที่ทำลายประตูนะครับ มามีศัตรูตรงไหนโดนหมด เอาซิ ยิงเข้าไปนะครับ เอาเลยมา เอ้ยแหลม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 มาตัวนึงแหลมมาตัวนึงมาได้ยังไงเนี่ยนึกว่าหมดแล้วนะเนี่ย เอาซิโดนเข้าไป <laughs> โอ้ยมาแล้วแท่งทำลายประตูนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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  อย่าบังอาจเนี่ยโดนเข้าไปโดน เรียบร้อยไหมเรียบร้อยนะครับ เฮ้ยศัตรูเฮ้ยยิงอ้าวเฮ้ยพวกเดียวกันเองถึงว่า <laughs> ทำไมพลังชีวิตไม่ขึ้นโถเอ้ย เอายังพังยังเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 จัดการจัดการ เรียบร้อยประตูเมืองเปิดแล้วโว้โหเข้าไปเลยนะขอรับ มา
My lord, more enemy troops are approaching from the west.
เอาละไอตัวนี้
Be here any minute.
จะไปไหนเอ้ยยันยืนยันจอจอ ปักกะเป่ายิงชุบชุบชุบเข้าไปเอาสิ เอาสิเรียบร้อยนะขอรับปั๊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 บจึ๊ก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 เข้าไป อ่ะมา ไปต่อ ไปกันเลยไปกันเลยเปิดประตู ยิงบนหลังม้านี่แหละอ่ะ พวกเรามาช่วยแล้วนะครับตีประตูให้ไวขึ้น เอาดิ เอาดิ ยิงเข้าไปนะครับ ปังเรียบร้อย ในนี้มีศัตรูอยู่100ตัว มาขอหาของกินก่อนแล้วกันนะขอรับ100ตัวเอง ไม่น่าจะโอ้จะท่อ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 ยังไงเนี่ยฮึ ยังไง เรียบร้อยยัง 60โอ้ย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  เดี๋ยวดิใจเย็นโอ้ยโอ้ยช้าก่อนท่านจอมยุทธไอตัวนี้นี่โอ้ย เฮ้ยอะไรกันนี่ฮึยิงเข้าไปเอาดิมาโอ้โหโดนอีกแล้วโอ้โห โอ้ยยันยิงยันไปเลยยิงเข้าไปนะครับเรียบร้อยคราวนี้เป็นของเราแล้วเว้ยอ้าว cutscene ซะอีก cutscene นี้อย่าบอกนะวิ่งเข้าไปติดกับดักอะ ไม่เอานะ เอาชิบหายแล้วท่านจอมยุทธเฮ้ยประตูปิดอะไรกันนี่มีลูกธนูออกมาโอ้โหพวกเราหลบ ไปพวกนี้กลุ่มที่2วิ่งเข้าไป ครับล้อเลื่อนล้อเลื่อนอ้าวชิบหายชิบหายแล้วท่านจอมยุทธตกน้ำนะขอรับ โอ้โหมีไฟด้วยโอ้โหพ่นไฟได้ด้วยโอ้โหกับดักชัดๆ ยืนมอง พวกเจ้าเห็นหรือยังมันจะดึงดูดพวกเจ้าเข้ามาและขย่ำพวกเจ้านี่คือป้อมปราการที่สง่างามที่สุดของเหอเฟย ไม่สนเก็บหัวสิงก่อนเลยนะครับแล้วก็เก็บเนื้อติดกระดูกมา เอาเราไปกันต่อเลย มีแม่ทัพอยู่ข้างนอกหนึ่งตัวนะครับกำลังชุลมุนกันอยู่เลยยิงเข้าไปยิงบนหลังม้า เอาเซ่มาดิ แน่ยิงเข้าไปนะครับเป็นไงเป็นไงเป็นไงล่ะท่านจอมยุทธ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยโดนแพรรี่ โอ้ยันยิงยันไปเลยยิงเข้าไปนะครับเอาสิตายไม่ตายตายไม่ตาย ตายไม่ตายเรียบร้อย อ่ะฮู้ เอาละเอาละขึ้นมาต่อ นี่ไงทางขึ้น เอาละเอาละ เข้าใกล้โจโฉเข้าไปทุกขนาดนะขอรับโอ้โหนี่มาล้อเลื่อนล้อเลื่อนเดี๋ยวทำยังไงเนี่ยเขาบอกให้ผ่านจุดนี้ไปใช่ไหมงั้นก็ทำลายประตูแม่งเลยเอาเลย ขี่บนหลังมาลงดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมาปล่อยมันปล่อยมัน ยิงอัดประตูเข้าไป ดูซิน่าจะผ่านได้นะ เอาดิอ่ะโอ้ย เรียบร้อยนะขอรับประตูพังเอาล้อเลื่อนหยุดหมุนเอาอย่างนี้ก็เสร็จนะขอรับมาอยู่ไหนแม่ทัพฝ่ายศัตรู มาลกซุนก็อยู่ด้วยยังยืนยันยิงเข้าไป นั่นแหละนั่นแหละเอาซิ 2-3 ตัวก็มาสินะขอรับไม่กลัวอยู่แล้ว ปั๊บปั๊บปั๊บจึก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 เอาเด้มา อยู่ไหนเอายังไม่ตายยังไม่ตายอีกยังไม่ตายโอ้ยโดนตอด เรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวนะครับเหลืออีกหนึ่งตัวมาเด้ มาเด้ อยู่ไหนโอ้ยมันชุลมุนอ๋ออยู่นี่เองตีน้ำแข็งไปซะเรียบร้อยนะขอรับหมด ฮ่าฮ่า มาไปกันต่อเลย เอาละเราใกล้ถึงตัวโจโฉแล้วนะขอรับอยู่ข้างบนนี่เอง หัวสิงมีสำรอง1อันน่าจะเอาอยู่นะ มั้งนะเดี๋ยวเรารีบเข้าประตูก่อนที่ประตูจะปิดฮ่าฮ่า มาโอ้โห ตอนนี้เราเข้ามาในใจกลาง ของฝ่ายศัตรูนะครับเดี๋ยวหาที่สวยๆแล้วเล็งยิงปากกะเป่ายิงฉบเข้าไปนะครับ มาดิ ไม่กลัวอยู่แล้วไม่กลัวอยู่แล้วนะขอรับปั๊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 บจึ๊ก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 เข้าไปเอาสิเร่งเครื่องฮ่าฮ่า ยิงครับยิงเก็บมูโซ เก็บมูโซว่าไงละเตียวเตียวเลี้ยวเตียวเลี้ยวหือโดนเข้าไปนะครับ เรียบร้อยเตียวเลี้ยวฮ่าฮ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจึ๊ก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 เข้าไปนะครับ อ่ะยิงยิงเข้าไปเก็บชุดเกราะด้วยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนตอดโดนตอด ใจเย็นๆช้าก่อนท่านจอมยุทธ
I was delayed.
มา
With our forces
ไม่ต้องไปสนโจผีโจผีอยู่ข้างล่างนะครับ
attack.
ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรา เอาละเรียบร้อยละหัวสิงสำรอง2อัน ไปโจโฉ โจโฉเข้ามาแล้ว ยิงครับยิงยิงเข้าไปโอ้โหแม่ทัพเยอะแม่ทัพเยอะ มารวมตัวกันรวมตัวกันมาซุนฮูหยิน OP อยู่แล้ว มาดีมาดี นี่แน่นี่แน่ยันยันยันปาเข้าไปอ่ะ มา โดนครับโดนโดนเอ้ยใครปล่อยหินใครปล่อยอุกกาบาตตกลงมา จึ๊ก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 เข้าไปเร่งเครื่องต่อ เอาดิ <laughs> โคตร OP เลยซุนฮูโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โคตร OP เลยอะซุนฮูหยินอะจึ๊กเข้าไปเอาดิมาดิแม่ทัพมาเป็นร้อยก็ไม่กลัวนะขอรับ <laughs> โอ้โหแม่ทัพมันมาเยอะจริงๆว่ะปั๊บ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 จึ๊ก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 เอาดิเร่งเครื่องต่ออีกสักหนึ่งรอบใช้ให้หมดเดี๋ยวเก็บใหม่ได้นะขอรับไม่กลัวอยู่แล้วมันน่าจะมีให้ต่อยันยืนยันปักเข้าไป เอาโจโฉอยู่นี่นี่เฮ้ยใช่ไหมใช่โจโฉไหม เอาอย่างนี้ก็เสร็จนะครับ เอาแต่โอ้ย slow slow นะครับ บอทเยอะจัดปั๊บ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 จึ๊ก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 อ้าว มา อยู่ไหนโจโฉเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยันยืนยัน ปากกาเป่ายิงฉบฉบเรียบร้อยโอ้โหจบนะครับ <laughs> ด่านใหม่ด่านใหม่เพิ่งเคยเล่นนะครับ จึ๊ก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  จบแล้ว อะไรกันนี่ เอ๊ะก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ เอ๊ะหรือว่าข้าน้อยเล่นเก่งอันแน่ ชมตัวเองบ้างก็ดี <laughs> เอาละจบแล้วนะขอรับสำหรับด่านสุดท้ายของซุนฮูหยินดูสิภารกิจ ว้าวภารกิจครบ3ภารกิจเว้ยโอ้โหเป็นไปได้ยังไงเนี่ย <laughs> โอ้ยแจ๋ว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  เฮ้ยธนู86ไม่เอาอุ้ย93ติดน้ำแข็งมีมูโซขั้นสุดยอดด้วย เอาสิครับรออะไรล่ะเปลี่ยนเลยนี่อาวุธที่ดีที่สุดแต่ได้มาตอนสุดท้าย ที่เหลือก็ตัดทิ้งไปหมดเลยนะขอรับมาไม่ได้อัพเลยอ่ะ เอาเข้า cutscene นะขอรับตอนนี้โอ้โหเบิกตัวเจ้าสาวหรือไงเนี่ ย
May I offer you my congratulations?
ข้าขอแสดงความยินดีกับท่านด้วย
We have created a new land and we have peace.
เราได้ สร้างดินแดนใหม่ แล้วบ้านเมืองมีความสงบ
Yes.
ใช่ แต่หลายสิ่งหลายอย่างและหลายๆ
Many,
คนได้จากเราไปแล้ว
so many have gone.
โดย เฉพาะกวนอูน้องของข้า
My brother Guan Yu, first and foremost.
เศร้าเลย
I strove my hardest
ข้าดิ้นรนสุดความ สามารถ
to get where I am,
เพื่อให้ข้ามีจุดยืน จนถึงตอนนี้แต่ตอนนี้ข้ารู้สึกทุกข์มาก
but now I feel more sorrow than joy.
มากกว่าที่จะ เป็นสุข
Lady Shang Zhang,
แม่นางซุนฮูหยิน ความ กลัวนั้นจะไม่มีทางเป็นวีรบุรุษ
I fear I will never be a hero like some men,
ได้ เหมือนชาย คนนั้น เหมือนพี่ของเจ้าที่เคยเป็น
my brother was.
You don't have to be a hero.
ท่านไม่จำเป็นต้องเป็นวีรบุรุษ
We don't need one.
เราไม่ได้ต้องการมัน
I don't need
ข้าไม่ต้องการมันด้วยซ้ำ
Walking at the side of one you care about, holding hands and sharing life together,
ข้าแค่ต้องการอยู่กับคนที่ข้าห่วงใย คอยจับมือกันไว้แล้วร่วมใช้ชีวิตไปด้วยกัน
that is what's important. That is what I think the world truly needs.
และนี่คือสิ่งที่ สำคัญที่สุด มันคือสิ่งที่โลกใบนี้ต้องการ อย่างแท้จริง
All is well, my Lord Bei.
ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดี
We will be together,
ท่านเล่า ปี
now and forever.
แล้วตอนนี้เราจะครองคู่ แล้วใช้ชีวิตไปด้วยกันตลอดไป โอ้โห เป็นเนื้อเรื่องของตัวละครที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครที่มีเนื้อเรื่องที่ดีที่สุดนะขอรับ ข้าน้อยไม่ใช่คนโรแมนติกนะขอรับ โอ้โห แต่เจอคู่นี้ไปยิ้มเลย คือสามก๊กภาคนี้มันเป็นภาคที่แทบไม่ต้องหาอาวุธอะไรเลยนะครับ แทบไม่มีอะไรเลย แต่สิ่งที่ดีที่สุดของภาคนี้ก็คือเนื้อเรื่องนะขอรับ เนื้อเรื่องของตัวละครแต่ละตัวละคร ก็อย่างซุนฮูหยินเนี่ยจะเป็นแบบพวกโรแมนติกทำให้เรายิ้ม แล้วก็ตัวอื่นๆก็น่าจะมีดราม่า dark อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็รอติดตามชมแล้วกัน คลิปนี้ก็ถือเป็นคลิปที่ฉลอง1000 ซับเลยแล้วกันเนาะสำหรับช่อง FLOOKGHOST GAME ที่ทำมานานเหมือนกันพอสมควรเลย ก็ต้องขอบคุณท่านจอมยุทธ ทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตามให้ข้าน้อยด้วยนะขอรับ ข้าน้อยดีใจมากๆเลยนะเนี่ย ก็หวังว่าท่านจอมยุทธทั้งหลายจะติดตามผลงานของข้าน้อยไปเรื่อยๆนะขอรับสนับสนุนกันไป สุดท้ายละขอจากกันไปด้วยเพลงเพราะๆ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของตัวละคร นะขอรับโวเย อ้อแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปกันล่ะท่านจอมยุทธทั้งหลาย